สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาพบกับรัฐเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็จะชวนเพื่อนๆเที่ยวแล้วเราก็จะพามารีวิวรถปรับอากาศบขส.นะคะซึ่งเราก็ไม่ได้เดินทางนานเนาะ ตอนนี้เราจองออนไลน์นะคะโดยเราก็จะได้บัตรจองแบบนี้นะคะทางออนไลน์เนาะเราก็จะปริ้นออกมาแล้วก็เราจ่ายผ่านบัตรเครดิตง่ายๆสะดวกสบายนะคะ ได้ยินกันไหมคะแล้วเราก็มารับตั๋วที่ช่องจำหน่ายตั๋วได้ใบแบบนี้มานะคะ เราก็จะมึนงงในการเดินมาชานชาลาเพราะว่าเราไม่ค่อยได้มานานเนาะ ปกติเราจะไปนครชัยแอร์นะคะรอบนี้เรามาของบขส.นะคะรถก็ใหม่สะอาดแบบนี้นะคะนี่จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะใหม่สะอาด น่านั่งมากนะคะแล้วเราก็จะมี ไม่ต้องกลัวแบตหมดนะคะเราก็จะมีที่ชาร์จแบตนะคะ สมัยใหม่เนาะเพื่อนๆดูได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ไม่น่าเห็นอะ จะมีที่ชาร์จแบตนะคะ <laughs> เราก็จะมึนงงในการทำคลิป เรากลับเทศกาลวันแม่นะคะคนเยอะมากรถติดฝนตกดีที่ฝนหยุดตกนะคะ เนี่ยบรรยากาศเห็นไหมคะ ผู้คนที่บขส.นะคะ ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านไปไหว้คุณแม่กันคุณพ่อกันนะคะ วันแม่แห่งชาตินะคะเป็นธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของ ชาวไทยเรานะคะเห็นไหมคะ วันนี้เราก็เลิกงาน6 โมงตรงนะคะเราไม่ได้ออกมาก่อนเนาะ แล้วเราก็จะ เราจะมีดอกไม้ไปให้คุณแม่นะคะเราจะมีช่อดอกมะลิ แบบนี้ไปให้คุณแม่นะคะ ก็เป็นคลิปเนาะ ตั๋วจะเป็นตั๋ว BKK สุรินทร์นะคะก็ออก สองทุ่มสี่สิบ ไปถึงที่นู่นน่าจะประมาณตี 4นะคะ เราก็จะมีคูปองอาหารและเครื่องดื่มเนาะ เพื่อนๆจองได้ผ่านง่ายๆนะคะรัฐไม่ได้ทำคลิปตอนจองเนาะแต่รัฐทำคลิป ตอนรีวิวนะคะบรรยากาศเห็นไหมคะสวยๆแบบนี้เห็นไหมคะเก้าอี้สวยๆ ก็ บรรยากาศสะอาดนะคะน่านั่งก็ใครที่อยากลองมาเปลี่ยนใช้บรรยากาศของ สายเดินรถบขส.ของเราก็ลองได้นะคะ ห้องน้ำมีนะคะด้วยตั๋วราคาที่ถูกไหมถูกนะคะ ช่วงเทศกาลเนาะเพราะว่าเรารวมตั๋วก็คือ329 บาทนะคะ นั่งประมาณ 7 ชั่วโมงไปถึงบ้านเรานะคะ เราก็ไปกอดอุ่นไอรักของคุณแม่กันนะคะวันแม่แห่งชาติเนาะ นี่ บรรยากาศนะคะ คือเราไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เราก็จะทำคลิปแบบให้ดูบรรยากาศรีวิวเห็นไหมคะ เดี๋ยวรอเพื่อนมาเนาะ เพราะว่า เขาน่าจะ คนน่าจะเยอะค่ะวันนี้ รถเสริมก็เยอะ เดินมาเหงื่อร้อนๆนะคะ นี่เขาจะมีที่เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางถาดอาหาร นี่ค่ะ ก็เหมือนคล้ายๆนั่งเครื่องบิน นะคะ เนี่ยบล็อกเมื่อกี้ไม่เห็นเนาะที่ชาร์จแบตเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตที่รัด ให้เห็นตอนแรกรัดไม่รู้ว่าเห็นไหมนะคะ เนี่ยค่ะ ทริปนี้เราก็จะขอเพื่อนๆเดินทางไป สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ของเรานะคะ ขากลับเรากลับอีกสายกับอีกสายหนึ่งเนาะ เพราะว่าเรา ไม่ได้จองไว้ล่วงหน้าเราเลยไม่ได้ไปนะคะ เหงื่อเราก็จะออกแบบนี้เห็นไหมคะ นี่จะเป็นบขสนะคะ วันแม่แห่งชาติก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ก็ใครที่มีคุณแม่ก็ขอ กลับบ้านไปไหว้คุณแม่นะคะ กอดคุณแม่เนาะสำหรับใครที่ อยู่บนฟ้าก็ให้ทำบุญ ทิศส่วนกุศลไปให้คุณพ่อคุณแม่กันนะคะ นี่ ก็เป็น enjoy trip นะคะ Welcome to my channel today. Come back my home, my village from BKK go to Surin. นี่ค่ะ รถก็จะเริ่มเต็มกันแล้วค่ะ ผู้คนเยอะแยะ รถเยอะแยะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดูบรรยากาศรถวิ่งกันนะคะ น่ะรถเขาจะวิ่งวิ่งวิ่งเข้าเทียบชานชาลานะคะ บรรยากาศสดๆที่สถานีหมอชิตกันนะคะ ตอน2 ทุ่ม 2 ทุ่มใกล้จะ40นะคะ เดี๋ยวใกล้ถึงเวลารถออกนะคะ เรานั่ง 3B นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ผู้คนเยอะแยะ รถถือว่าสะอาดมากนะคะ ไม่มีกลิ่น ถือว่าผ่านค่ะ แต่บาง เขาน่าจะปรับปรุงใหม่ แล้วก็รัฐก็ว่ารัฐสะอาดกลิ่นสะอาดมากนะคะ กลิ่นไม่อับ รัฐรีวิวให้เลยค่ะ <laughs> ปกติเรานั่งรถใช่ไหมคะ ก็จะมีกลิ่นอับ อันนี้เขาปรับปรุงใหม่ เห็นไหมคะ ปกติเราก็จะนั่งเครื่องบินนั่งรถทัวร์นั่ง รถไฟนะคะ ผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นใกล้จะเต็มแล้วนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เขาก็ทยอยขึ้นกันแบบนี้นะคะ แต่รถถือว่าสะอาดมากนะคะ ราคา ถูกเพื่อนๆชวนให้เพื่อนๆมานั่งกันนะคะเราจะไปเชียงใหม่ภาคใต้เราก็มาได้เลยนะคะ แต่ตอนจองเราไม่ได้ทำจองให้เนาะ จองสะดวกสบายนะคะเพื่อนๆจะจองออนไลน์หรือว่าโทรมาจองก็ได้นะคะแต่จองออนไลน์ก็สะดวกเนาะจ่ายผ่าน จ่ายเงินสดจ่ายบัตรเครดิตอะไรได้หมดนะคะสะดวกง่ายๆค่ะ แล้วก็เพิ่งจองออนไลน์ครั้งแรกนะคะของบขส.เนี่ยรถมาแล้วให้ดูรถให้ดูรถเห็นไหมคะ วันนี้ <laughs> รถน่าจะติดแต่โชคดีค่ะที่เราไม่เต็มเนาะแล้วหรือเราเพิ่มเที่ยว เราก็ได้ มา ได้กลับบ้านนะคะไปไหว้คุณแม่กันนะคะ ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะ Call Center นะคะก็เป็น1490นะคะตลอด24ชั่วโมงนะคะ ตัวไว้จะเป็น transport.co.th เพื่อนๆสามารถจองตั๋ว Booking มาได้นะคะ สามารถส่งของได้ทั่วประเทศค่ะ ส่งของอาหารแห้งอาหารสดได้นะคะ ก็ นี่ค่ะ ตั๋วโดยสารวันแม่แห่งชาติของเรา เย้ นี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการรีวิวครั้งนี้แล้วก็การจองตั๋วแล้วก็ความประทับใจความสะอาดให้5เต็มนะคะ ก็เราก็จะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย Have a nice day Happy for Mother Day นะคะพรุ่งนี้เนาะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ